สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาสอนหาเงินเข้า True Money Wallet นะครับตั้งแต่ 50 บาทจนถึง 1,400 บาทนะครับซึ่งคลิปนี้ก็เป็นการถอนเงินครั้งแรกจากแอปหาเงินฟรีแอปใหม่ล่าสุดนะครับผมนะก็สามารถถอนได้ขั้นต่ำอยู่ที่ 50 บาทเนาะมีวิธีการยังไงก็เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปนี้กันเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับ คลิปนี้ก็จะมาสอนหาเงินเข้าบัญชีของ True Money Wallet และก็เป็นแอปหนึ่งที่สามารถที่ถอนเข้าบัญชีของธนาคารได้ด้วยเช่นกันนะครับ แอปนี้นะครับเป็นแอปเกี่ยวกับการเล่นเกมทำภารกิจดาวน์โหลดแอปพลิเคชันต่างๆนะครับดูวิดีโอด้วยนะครับ ซึ่งนะครับผมก็สามารถที่จะสะสมคะแนนได้ถึงขั้นต่ำอยู่ที่ 50 บาทนะครับ เพราะว่าแอปนี้ถอนขั้นต่ำเข้าบัญชีของ True Money Wallet นั้นอยู่ที่ 50 บาทนะครับ ถ้าเราจะถอนเข้าบัญชีของธนาคารนั้นต้องใช้คะแนนนะครับ แล้วก็หรือเงินนะเท่ากับอยู่ที่ 100 บาทในการถอนขั้นต่ำของธนาคารนะครับ คลิปนี้ก็เลยน่าจะถอนเข้าบัญชีของ True Money Wallet นั่นเองนะครับ ใครที่เล่นแอปนี้อยู่นะครับ ก็รอดูนะว่ามันมีวิธีการถอนเงินอย่างไร แล้วก็มีวิธีการสร้างรายได้อย่างไรนั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปตัวนี้กันเลยนะครับ ในส่วนของแอปพลิเคชันนี้มีชื่อว่าแอป EZCame นะครับ ก็เป็นแอปพลิเคชันใหม่นะที่ผมรีวิวไปนะครับ ก็เป็นแอปหนึ่งที่เราจะเล่นได้ก็ต่อเมื่อเรามีอายุ 18 ปีขึ้นไปนะครับ ตอนนี้มียอดดาวน์โหลดของแอปนี้อยู่ที่ 10,000 ดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็ในส่วนของคนรีวิวก็คืออยู่ที่ 300 รีวิวนะครับ คะแนนรีวิวเฉลี่ยเต็ม 5 ดาวได้อยู่ที่ 4.1 ดาวนะครับ มาดูรีวิวสักนิดหนึ่งนะครับ ขออนุญาตนะครับ ผมนะทั้งหมดเลยนอกจากคุณธวัชชัยนะครับได้ให้ 2 ดาว เพราะว่าเริ่มเกมก็มีเหรียญล็อกอิน เริ่มเกมก็มากอยู่ แต่พอเล่นไปเหรียญมันก็หายไปเกือบครึ่งนะครับ จากคุณชาญยุทธบอกว่ายังต้องปรับปรุงเรื่องความเสถียรของเกมอีกนะ จากคุณสุนิสายั่งยืนบอกว่าได้เงินจริงได้จริง ฝากรหัสเพื่อถอนเงินเร็วขึ้น ได้จริงแน่นอน 100% นะครับ แล้วก็เขาได้ฝากรหัสเชิญนะครับ ก็อันนี้คือ 3 รีวิวแรกเนาะมีอีกประมาณ 207 293 297 รีวิวอีกนะครับ ที่คุณสามารถที่มาอ่านได้ตรงนี้นะครับผมนะ โอเคนะวันนี้นะก็เรามาถอนกันสดๆเลยแล้วกันเนาะอาจากคุณ PK ซัมบอกว่าถอนเป็น True ไม่ได้หรอ แสดงว่าตอนนั้นอาจจะไม่มีการถอนเป็น True Money Wallet เนาะแต่ปัจจุบันนะมีการอัปเดตแล้วนะครับ สามารถที่จะถอนได้เข้าบัญชีของ True Money Wallet นะครับ ตอนนี้มียอดเหรียญอยู่ที่ 51,440 เหรียญหรือเท่ากับอยู่ที่ 51 บาทจุด44 สตางค์นะครับ วิธีการที่เราจะหาเหรียญนะครับ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตเดียวนะครับ ตอนนี้เราจะพาดูวิธีการถอนเงินกันก่อนนะครับ มาที่คำว่ากระเป๋าเงินแล้วก็มาที่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้คือกระเป๋าเงินเนาะ เรามีเหรียญอยู่ที่เท่านี้นะครับ การถอนเงินเข้าแบงก์หรือธนาคารนั้นจะต้องใช้เงินอยู่ที่ 100 บาท หรือใช้เหรียญอยู่ที่ 95,000 เหรียญด้วยกันนะครับ การถอนเงินที่ 150 บาทนั้นต้องใช้เหรียญอยู่ที่ 140,000 เหรียญด้วยกันนะครับ การถอนเงินที่ 200 บาทนั้น ต้องใช้เหรียญอยู่ที่ 180,000 เหรียญนะครับ แล้วก็การถอนเงินที่ 500 บาทนะครับ ต้องใช้เหรียญอยู่ที่ 480,000 เหรียญ อันนี้คือการถอนเงินเข้าบัญชีของธนาคารนะครับ ซึ่งผมก็ไม่สามารถถอนได้เพราะว่าผมยังมีเหรียญที่ยังไม่ครบนั่นเองนะ ผมก็เลือกตัดสินใจไปถอนเงินเข้าบัญชีของ True Money Wallet นะครับ ในส่วนของการถอนเงินเข้าบัญชีของ True Money Wallet นั้น สามารถถอนได้ขั้นต่ำเพียงแค่ 50 บาท หรือต้องใช้เหรียญอยู่ที่ 49,000 เหรียญนะครับผมนะ ก็ 50 บาทนั้นนะครับผมตรงนี้นะครับต้องใช้เหรียญประมาณ 50,000 เหรียญด้วยกัน ซึ่งผมขอจะถอนที่ 50,000 เหรียญเพราะว่าผมกลัวว่าถ้าผมถอนที่ 49,000 เหรียญนั้น มันจะมีบางอย่างก็คือว่าอาจจะถอนเงินช้าพวกนี้หรือไม่ก็อาจจะมีการไม่ถอนเงินก็ได้ ไม่ใช่ก็คือการสุ่มจ่ายก็ได้ในส่วนเมนูนี้ ผมก็เลยจะเอาที่มันชัดเจนดีกว่าตรงนี้นะครับ การถอนเงินที่ 100 บาทต้องใช้เหรียญอยู่ที่ 98,000 เหรียญครับ ซึ่งมันใช้คะแนนมากกว่าการถอนเงินเข้าบัญชีของธนาคารเนาะค่าการถอนเงินเข้าบัญชีของธนาคาร 1,100 บาท ต้องใช้เหรียญเพียงแค่ 95,000 เหรียญเองเนาะแต่ว่าอันนี้คือต้องใช้เหรียญอยู่ที่ 98,000 เหรียญเลยทีเดียวนะครับ ส่วน 1,400 บาท ต้องใช้เหรียญอยู่ที่1ล้าน4แสนเหรียญนะครับผมนะ โอเค เราจะเลือกที่ 50 บาทนะครับ แล้วก็จะเลือกที่คำว่า submit ตรงนี้นะครับ โอเค กดเข้าไปนะครับ แล้วก็ระบบก็ขึ้นคำว่า loading นะครับ ตรงนี้แล้วก็มีวิดีโอให้เราดูนะ เราก็ดูวิดีโอตรงนี้ให้จบก่อนนะครับ หลังจากที่เราดูวิดีโอจนจบแล้วตรงนี้นะครับ เขาให้เรานั้นใส่ในส่วนของ please fill with your bank card number แล้วก็ please your e-wallet number นะครับ ตรงนี้ก็คือผมน่าจะใช้เบอร์โทรศัพท์ของ True Money Wallet นะครับ เราก็ใส่เลยนะครับ 098018 2023 นะครับ 0980182023 แล้วก็ holder name ก็คือเป็นในส่วนของน่าจะเป็นชื่อเนาะ ชื่อ enter ชื่อ enter นะก็คือเป็นในส่วนของชื่อ ในส่วนของชื่อของเราที่อยู่ในบัญชีของ True Money Wallet นะผมอันนี้ผมเดาไว้เนาะเพราะว่าผมก็เพิ่งถอนครั้งแรกเนาะแล้วก็ยังไม่ได้ดูรีวิวของคนที่ถอนของแอปนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลองใส่ชื่อของผมนะครับ แล้วก็ ตรงนี้นะครับผมนะตรงคำว่า tip นะ after withdraw นะ it will be นะครับ อันนี้คือเขาจะใช้เวลา 1-3 วันนะในการส่งเงินให้กับเราก็คือเงินจะเข้าภายใน 1-3 วันตรงนี้เนาะ please check your card number to avoid นะครับ input ก็คือเราต้องเช็คนะครับว่าเรานั้นได้ทำการใส่เบอร์ถูกต้องหรือเปล่านะครับตรงนี้ถ้ามัน fail ไปนะมันก็ไม่สามารถที่รับเงินได้เนาะแล้วก็ please complete more tasks to get in our go เนาะแล้วก็ช่วยไปทำในส่วนของงานเนาะเพื่อที่เราจะรับคะแนนต่อไปนะครับโอเค เราก็จะใส่ชื่อแล้วก็ส่งไปนะครับ แล้วก็ผมจะกดคำว่า submit ไปนะครับโอเค แล้วก็ที่เหลือก็หลังจากถอนนะหลังถอนจะตัดสินภายใน 1-3 วันทำการก็กดคำว่า confirm นะ แล้วก็ทีนี้คะแนนของเราก็จะเหลือเพียงแค่ 140 คะแนน แล้วก็ที่ history นะครับก็คือเป็นในส่วนของประวัติการถอนเงินนะ ก็จะขึ้นนะครับในส่วนของประวัตินะ transaction ต่างๆเนาะนี่คือค่านายหน้าเนาะแล้วก็นี่คือถอนเนาะที่เราถอนไปเมื่อกี้ 50,000 เหรียญด้วยกันนะครับ Redeem History ก็คือเป็นในส่วนของประวัติที่เราถอนไปเมื่อกี้นะครับ แต่ว่า มันขึ้นคำว่า fail นะครับนี่ทุกคนเนาะมันขึ้นคำว่า fail นะผมก็ไม่แน่ใจว่ามัน fail จริงหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมโหลดไปแล้วก็ เข้าแอปใหม่นะครับมัน fail จริงด้วยทุกคนนะ เดี๋ยวผมจะลองกดถอนใหม่แล้วกันเนาะทำไมมัน fail เนาะ ลองกดที่ 49,000แล้วกันนะครับ แล้วก็ใส่เบอร์นะครับ True Money Wallet เดี๋ยวเราดูวิดีโอกันก่อนนะครับนี่นะ ตรงนี้นะผมก็จะลองนะครับplease fill your bank card number นะครับ แล้วก็ please enter your wallet number นะครับ อันนี้ก็ ผมจะลองนะครับใส่ในส่วนของเบอร์ True Money Wallet ทั้ง 2 ช่องเลยแล้วกันตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับทุกคนนะกดคำว่า submit นะครับ แล้วก็ confirm ไปนะครับ ถ้าหากว่ามัน fail อีกนะผมจะลองวิธีอื่นๆนะทีเดียวนะครับ อันนี้คือมันเขียนว่าส่งการถอนสำเร็จแล้วและก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบนะครับไม่แน่ใจว่ามันจะได้จริงหรือเปล่านะ <laughs> เพราะว่า เดี๋ยวมันจะขึ้น fail อีกหรือเปล่า เราลองตรวจสอบอีกทีหนึ่งมันไม่ขึ้น fail รอบนี้นะครับ แต่ว่ามันขึ้นว่า Amazon Card เนาะมันไม่ขึ้นว่า True Money Wallet ตรงนี้ แต่ว่าโลโก้ตรงนี้คือเป็นโลโก้ของ True Money Wallet นั่นเองทุกคนเนาะ ในส่วนของการหา coin หรือหาเหรียญก็คือเป็นการทำงาน งานอะไรบ้างก็คือเป็นงานโหลดแอปพลิเคชันนะครับ งานนี้คือหน้าหลักก็คือจะเป็นงานของการโหลดแอปพลิเคชันทั้งสิ้นนะครับ อย่างเช่นเราโหลดแอปพลิเคชัน Alive อันนี้นะครับ 7,500 คะแนน ถ้าเราสามารถที่ทำธุรกิจได้สำเร็จเนาะ เขาให้เราดาวน์โหลดนะ ใช้ได้เฉพาะนะครับการดาวน์โหลดครั้งแรกเท่านั้นจะได้รับอยู่ที่ 375 เหรียญ แล้วก็เปิดแล้วก็เล่นเป็นเวลา 60 วินาที แล้วก็จับภาพหน้าจอแล้วก็อัปโหลดนะขึ้นตรงนี้นะ เราก็ จะต้องรอให้ทางเจ้าหน้าที่ตรวจสอบถ้าผ่านก็จะรับคะแนนทั้งหมดอยู่ที่ 7,500 คะแนนนะครับ อันนี้คือการงานโหลดแอปเนาะเราก็ไปดูเนาะมันมีโหลดแอปเยอะแยะมากมายอย่างเช่นแอปเกมก็มีเหมือนกันตรงนี้นะครับ สมัครแล้วก็เล่นเนาะส่วนเกมอื่นๆตรงนี้คือเป็นการเล่นเกมปกตินะครับ อันนี้นะถ้าเราเล่นเกมปกติก็ไม่เกิดอะไรขึ้นเนาะแต่ว่าถ้าเราไปที่คำว่ากิจกรรมร่วมตรงนี้มันจะมีการเช็คอินนะครับ เราเช็คอินไปนะครับ เราก็ผมเช็คอินก่อนนั่นดูวิดีโอให้จบตรงนี้ก่อนนะครับ โอเคทุกคนนะเมื่อกี้ก็ได้ทำการรับชมวิดีโอจนจบแล้ว แล้วก็เช็คอินไปเรียบร้อยแล้วก็ได้รับมาอยู่ที่ 400 คะแนนด้วยกันตรงนี้ แต่ว่า เราจะเห็นว่าตอนนี้ทุกคนนะคะแนนมันเด้งเข้ามาทุกคนเนาะไม่แน่ใจว่า รู้สึกว่ามันไม่สามารถถอนได้หรือเปล่าแบบรูปแบบเมื่อกี้เดี๋ยวผมจะลองอีกรูปแบบหนึ่งนะครับผมนะตอนนี้เรามาดูวิธีการหาเหรียญกันก่อนนะครับ 1 ก็คือการเช็คอิน 2 การแบ่งปันก็คือเป็นการแชร์นะ2 3 ก็คือการถอน1ครั้ง 4 ก็คือการเช็คอินให้ครบ 3 วันติดต่อกัน 5 คือการเล่นเกม 3 ครั้งคือเล่นเกมตรงนี้เนาะ6 คือทำภารกิจนะครับ1ภารกิจด้วยกันเนาะภารกิจคืออะไรคือภารกิจของการ โหลดแอปพลิเคชันนะครับนี่ทุกคนเนาะเขาจะให้เราโหลดแอปพลิเคชันโหลดนี้เนาะก็มันมีภารกิจนะครับให้เราโหลดไปเนาะอันนี้ผมได้รับมาอยู่ที่200เหรียญนะครับพอเราได้รับเหรียญมาแล้วก็มาสะสมแล้วก็มาถอนเงินนะครับก็เมนูถอนเงินอยู่ที่เมนูนี้นะครับเดี๋ยวเราจะลองถอนด้วยอีกวิธีหนึ่งนะครับก็คือเป็นวิธีของการที่เรานั้นจะใส่ในส่วนของเบอร์ True Money Wallet แล้วก็ชื่อภาษาอังกฤษของเรานะครับโอเคทุกคนตรงนี้ผมก็จะใส่ในส่วนของเป็นในส่วนของเบอร์เนาะแล้วก็ตรงนี้คือจะเป็น holder name เนาะเป็นชื่อ ผมจะใส่เป็นชื่อของ True Money Wallet เลยแล้วกันเนาะ True Money นะครับ Wallet นะครับนี่นะครับแล้วก็กดส่งไปเลยเนาะแล้วก็ confirm ไปนะครับ ทีนี้ก็ไม่แน่ใจว่ามันจะทำการ error เหมือนเมื่อกี้หรือเปล่า ถ้า error ใหม่ก็อาจจะต้องรอการถอนเงินเข้าบัญชีของธนาคารนะครับตรงนี้นะเพราะว่าหรือไม่ก็อาจจะต้องรอดูวิธีอื่น ๆ ที่เขามีสอนให้เรานะครับ ตรงนี้เพราะว่าผมนั้นไปดูของคลิปอื่นๆ ก็ไม่มีทุกคนนะนี่ก็คืออยู่ในส่วนของการส่งการถอนอยู่นะแต่ว่ามันขึ้น Amazon Gift Card ตรงนี้นะครับ เพราะว่าระบบนะอาจจะเข้าใจว่าเป็น Amazon ก็ได้เพียงแค่เข้าเปลี่ยนแค่โลโก้อย่างเดียวก็เป็นไปได้ตรงนี้นะครับ ส่วนธนาคารนั้นผมก็ยังไม่แน่ใจเพราะว่าผมนั้นมีคะแนนไม่ถึงเนาะถ้ายังไงก็ถามว่ามัน fail อีกครั้งหนึ่งผมก็อาจจะรอการถอนเงินเข้าบัญชีของธนาคารก็แล้วกันนะครับ ตรงนี้เนาะยังไงก็ตามเนาะถ้าใครอยากติดตามในส่วนของคลิปวิดีโอนะในส่วนของการหาเงินผ่านแอปที่มีชื่อว่า Easy Game เนาะก็นะกดติดตามช่องนี้แล้วกันนะผมจะมาอัปเดตสม่ำเสมอในส่วนของคลิปเกี่ยวกับการถอนเงินต่างๆของแอปต่างๆนั่นเองเนาะวิดีโอนี้นะผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับดีทุกคนนะมันเด้งเข้ามาจริงๆทุกคนนะแสดงว่า การถอนเงินของเมื่อกี้มัน fail นะครับนี่ทุกคนนะมัน fail เนาะก็ fail จริงๆนะ Amazon เนาะผมก็อาจจะต้องรอการถอนเงินเข้าบัญชีของธนาคารก็แล้วกันนะเพราะว่าTrueMoney ตอนนี้นะผมคิดว่าอาจจะทำผิดพลาดเนาะคือผมเองแหละอาจจะทำการใส่ในส่วนของข้อมูลผิดพลาดนั่นเองเนาะนี่ทุกคนนะก็ผมก็ไม่แน่ใจคือเขาเขียนว่า please fill with your bank card ก็คือให้เราใส่เบอร์นะ e-wallet number นะมันก็ขึ้น True Money อยู่แล้วแหละ แล้วก็ holder name เนาะก็ please enter your enter wallet number แต่มันก็ให้เราใส่ในส่วนของเบอร์เหมือนกันตรงนี้นะ แต่ว่าผมใส่ชื่อก็ไม่ได้ แล้วก็เมื่อกี้เราก็ใส่เบอร์ True Money Wallet ทั้งสองก็ไม่ได้เหมือนกันเนาะยังไงก็ตามนะ ผมก็อาจจะต้องรอถอนเข้าบัญชีของธนาคารก็แล้วกันตรงนี้นะครับผมนะ ก็เดี๋ยวผมจะทำการอัปเดตใหม่แล้วกันในส่วนของเกี่ยวกับแอปพลิเคชันนี้นะครับ ส่วนวิดีโอนี้นะผมก็ต้องขอลาไปก่อนเนาะก็อาจจะต้องนะครับผมนะสะสมคะแนนไปเรื่อยๆเนาะให้ถึง100,000คะแนนนะนี่ทุกคนนะก็15,000คะแนน แล้วก็มาลองถอนเงินเข้าบัญชีธนาคารนะครับ คืนนี้มีแจกอั่งเปานะครับ ถ้าใครจะรับอั่งเปาก็อย่าลืมนะครับมารับคืนนี้แล้วกันเนาะวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนเจอกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีครับ